วันนี้ด้วยกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมแจกอั่งเปาของเรานั่นเองนะกิจกรรมนี้อาจจะแจกไม่เยอะนะครับเราจะทำการแจกอยู่ที่สี่ wallet นะครับแต่ถ้าไม่มีใครร่วมเล่นกิจกรรมของเราหรือกิจกรรมของเราไม่มีผู้ตอบกลับนะเราจะเพิ่มเป็นสองเท่านั่นเองนะคะก็มีประมาณนี้นะสำหรับโค้ดของเราง่ายๆนะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราเพียงแค่เพื่อนๆเม้นเป็นคนแรกและเม้นถูกต้องด้วยนะครับอย่าลืมทิ้งเบอร์ truemoney wallet พิมพ์เป็นภาษาไทยและชื่อไม่เอานามสกุลเพื่อยืนยันว่าถูกต้องนั่นเองนะครับรอการตอบกลับนะใครที่เป็นผู้โชคดีแจกเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับก็จะมีโค้ด C B เจ็ด O C O สาม เจ็ด O อ่ากิจกรรมของเราก็มีแค่นี้นะเพียงแค่เพื่อนๆเม้นเฉพาะที่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับถ้าเป็นตัวภาษาอังกฤษเราไม่เอานะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราเม้นตามนี้ได้เลยเจอกันคลิปหน้าใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวผมจะตอบกลับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ